ไม่เหมือนกับ Fender ทั่วไป Tele ทั่วไป
ติดมือแล้วก็ชัดมากอ่ะโดยที่ไม่ต้องแบบไปเปิดแบบ ใจเยอะๆอ่ะ
โอ้โห เสียง clean บอกเลยว่า
เป็นไง
Hey, hey, mama said the way you move, gonna make you sweat, gonna make you groove. Oh, child, when you shake that thing, gonna make you burn, gonna make you sting. Hey, baby, when you walk that way, watch your heart trip, can't keep away. Oh yeah, oh yeah, oh, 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 oh yeah, oh yeah, oh, oh, oh. I gotta walk, can't stand still, got flaming heart, can't get my fill. Ah, the shine burning red, I dreams of you all through my head.
Music Arms.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันแล้วกับการรีวิวสินค้าผมเจมส์ซีอาร์นะจ๊ะ
นัทครับ
พี่แนท
ครับเจมส์
วันนี้ เอาแบบว่าเป็นอ่ากีตาร์ signature ของใครหลาย ๆ คน เป็นต้นแบบของศิลปินนะหลาย
อ่า
ๆ คนเลย วันนี้มาพร้อมมาพร้อมกับ
อันนี้ Fender Telecaster Jimmy Page ครับผม
โอ้โหเย่
ตำนาน
ครับผม
ท่านหนึ่ง
ชอบไหมพี่คนนี้
ชอบครับ
ชอบสิพี่ ใคร ๆเขาก็ชอบกัน
ใครๆก็ชอบพวกนั้นอ่ะ
ใช่ปะล่ะเออ
ใช่แล้ว
มา เริ่มกันเลยดีกว่า ตัวเนี้ยรูปร่างหน้าตา โอ้โห แจ่มมากๆนะครับผมแจ่มมากๆ
ครับผม
แล้วงานบอกเลยงานดีมาก อันนี้พูดถึงภายนอกก่อนนะ จากสัมผัสจากอะไรรู้สึกว่าเฮ้ย
ครับผม
สำหรับคนที่ชอบ คนความความรู้สึกที่เป็นคอที่แบบ จับแล้วรู้สึกความรู้สึกแปลกใหม่
อ่า
เออรู้สึกไม่เหมือนกับ Fender ทั่วไป Tele ทั่วไปมาลองตัวนี้ดู
อ่าใช่ครับ
นะจ๊ะพี่นัทยังไงพี่
ก็คือ
เห็นครั้งแรก
เห็นครั้งแรกก็แบบเฮ้ยมันมันเป็น Tele ที่แบบเฮ้ยเหมือน Jimmy Page เขาเคยแบบทำลายพวกนี้เอาไว้เองอ่ะ
อืมคือเอาฟาดกับพื้นอย่างเงี้ยพี่
เออ ไม่ใช่เออพวกลวดลายพวกเนี้ย
อ๋อ ทำลวดลายพี่ก็พูดมันลวดลายอย่างนี้เนี่ยอ่า
เออใน เราก็เราก็ไม่นึกว่าเฮ้ย จะมี signature กับ Fender ออกมาให้เราได้แบบได้ชมกัน
อือหือ
อืม
บอกเลยว่าแจ่มมากๆถ้างั้นไปดูสเปคกัน
ครับผม
จากดูสเปคไปพี่ ที่เห็นชัดๆแจ่มๆเลยคืออะไรพี่
ชัดๆแต่ก็ต้องเป็นลาย paint อยู่แล้วล่ะ
นะลาย paint นี่คือเห็นชัดๆเลย
ใช่แล้วก็ pickguard ที่ไม่เหมือนใคร
ครับผม อีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตได้
ครับ
เรื่องของคอ
อ่ะใช่ครับ
Radiant เจ็ดจุดสองห้า
อ่า radius เจ็ดจุดเจ็ดจุดสองห้าใช่แล้วก็มีการเคลือบคอแบบ ทำเป็น relic เก่าๆด้วยถ้ามองใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่าแบบมีทำเป็นรอยแบบรอยรอยแบบเลกเกอร์
อืม
แบบ relic เท่ๆ
เนาะนิดนิด
อ่อนๆให้ดูด้วยใช่ครับแล้วก็มีลายเซ็น
ครับ
Jimmy Page ด้านหลัง
เราเข้ามาสู่ที่ Radiant เจ็ดจุดสองห้า ดีกว่า
ครับผม
Radiant เจ็ดจุดสองห้า ความรู้สึกของผมเป็นอะไรที่แบบ มันจะโค้งๆว่ะ จับแล้วรู้สึกว่ามันจะไม่แบนอะ
อ่า ใช่
ไม่แบนใช่ อันนี้คือ เจ็ดจุดสองห้า มันอยู่ในตระกูลกีตาร์พวกไหนพี่
ก็พวกวินเทจนะครับวินเทจใช่ครับ
พวกวินเทจใช่ไหม คือมันเป็นมันเป็น Radiant ยุคเก่าเหรอ
ใช่
อืม
มาจากยุคนู้นเลย
มันจะดียังไง
ก็เหมือน เวลาดันสายอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันมือเดีย
ดันแล้วมันจะเวิร์บเนื้ออ่าเขารู้สึกว่า
อ่าได้ได้ความโค้ง
อืมครับผม
ตรงนั้น เหมือนเขาอาจจะย้อนไปให้แบบให้ได้สัมผัสเหมือนที่ Jimmy Page เล่นในยุคนั้นจริงๆใช่
โอ้ ขนาดนั้นเลยทีเดียวเชียวถ้างั้นเราไปย้อนเวลากับเสียง clean ดีกว่าครับ
ได้ครับ
โอ้โห เสียง clean บอกเลยว่า
เป็นไง
เอ้ย รับประทาน
<laughs>
โอ้ยเสียงมันดีว่ะพี่
ใช่
เสียงมันมีความอะคูสติกที่แบบ เพราะแบบมาก
เขาทำไอเนี่ย
อืม
fingerboard แบบบางเหมือน Tele เก่าจริงๆเลยอะ
ครับครับอืม สังเกตได้ clean ก็บอกจะบางเจี๊ยบเลย
ใช่แต่ว่าให้เสียงแบบเออมันมีอะทำให้มันมีแต่แบบ
อืม
พูดไม่ออกอ่ะคือมันเหมือนกับว่าแบบเสียงมันผสมกันแบบกลมกล่อมมากอ่ะ
เสียบแจ็คเสียบตู้เพราะเลยพูดง่ายๆเออดีว่ะแต่ว่าคอเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ามันจะใหญ่หน่อยนะ
ใช่ ใช่ครับ อ่า
แต่ว่ามันจะไม่ใหญ่แบบว่าอืมผมจะพูดยังไงดีมันจะเป็นความรู้สึกมันจะความรู้สึกมันเป็น C shape อยู่ครับ
ใช่ครับ
แต่มันจะดูแน่นเต็มมือ
อ่า
อ่า
คนชอบเล่นกำคอนี่ชอบเลยนะ
ความรู้สึกเป็นแน่นเต็มมือมันจะไม่มันจะไม่รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนดีหรือเป็นเหมือนอะไรนะที่มันจะแบบติดติดมือแต่มันคือเป็น
ใช่
C เนี่ยจับแล้วกำได้เลยแต่ติดเข้าไปในเนี้ย
ซึ่งจริงๆก็คือ oval oval C
Oral C
ไม่ใช่จะจะใช้ปากอะไรทำอะไรล่ะเป็น oval C ที่แบบมันเป็นสเปคเฉพาะของ Jimmy Page
อ๋อครับผมโอ้ยอยากฟังแล้วไปฟังเสียงแตกบ้างดีกว่าพี่
ได้ครับ
โอ้โหเสียงแตกเป็นไงพี่
โหจิโก้มาก
จิโกจริงได้ความวินเทจ
ใช่ แล้วยิ่งเล่น lick ของเล่น riff ของ เพลงใน Led Zeppelin ของเขาเนี่ยโอ้โหผมว่าแม่งโดนมาก
ก่อนที่เราจะไปสรุปกันถามพี่แนทเรื่องของอ่าเรื่องของเสียงเรื่องของอะไรผมมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝาก
ได้ครับ
พี่รู้รู้ประวัติ Jimmy Page ไหม
ต้องมีอะไรไม่รู้ไม่ค่อยทราบเลยอ่ะ
Jimmy Page เนี่ยจริงๆเขามีฝาแฝดนะ
รอ
ใช่ก่อนเขาเล่นกีตาร์เขาเป็นเชฟมาก่อนพี่
เออ รอ
ใช่แต่ทีเนี้ยมันมีการแข่งขันอาหาร
เออ
อืมก็เลยแข่งขันกันแล้วคือสองจิมมี่เนี่ยก็มาแข่งกันนี่
อืม
เสร็จปุ๊บทำอาหารมาเสร็จปุ๊บ แล้วที่เขากรรมการไม่รู้ไงงงเอ๊ะคนไหนคนไหนคือใครจิมมี่สองคือใครวะ
อืม อืม
ก็ลองชิม ชิมจานจานแรกหืมหวาน
อืม
ไอ้นี่เรียกจิมมี่หวาน
อ๋อ
แต่พอตักชิมคนนึงปุ๊บ
จิมมี่เผ็ดเผ็ด
โอ้โห ไอ้จิมมี่เผ็ด
โอ้เป็นงี้บ้าไม่ใช่
เอาสรุปง่ายๆก่อน เรื่องของเสียงพี่แนทเล่นแล้วรู้สึกยังไงกับมันบ้างโดยรวมทั้ง clean ทั้งแตก
โอ้โห คืออยากจะบอกคำเดียวก่อนที่จะอธิบายอะไรต่อเสียงโคตรดีเลยครับ
อืม โอ้โหไม่รู้จะพูดอย่างไรเอ้ยเสียงมันดี
<laughs> แล้วส่วนตัวเป็นคนชอบ Tele อยู่แล้ว คือเล่นแล้วแบบ Tele คอดำคือไม่เคยเล่น Tele ไม้ ash แล้วก็เป็น fingerboard rosewood มาก่อน
อืม
รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแม่งชัดเจนมากเลยอะคือมันเป็นกีตาร์ที่แบบเล่นเล่นเสียงแตกน้อยๆ แต่ว่ามันติดมือแล้วก็ชัดมากอะโดยที่ไม่ต้องแบบไปเปิดแบบ ไดเยอะๆอะเออมันช่วยตรงนั้นแบบโอ้โห
ใช่
ทุกอย่างองค์ประกอบมันดีหมดเลยอะ
เออดีคือจริงๆกีตาร์แบบนี้ผมไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเยอะ
ใช่ครับ
เพราะมันดีในตัวมันเองอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ มันเป็นกีตาร์ที่แบบใครที่ชื่นชอบ Led Zeppelin ชื่นชอบ Jimmy Page อะไรเงี้ยผมแบบเออมันเป็นกีตาร์ที่น่าสะสมอะ
อืมครับผมคืออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาชอบเก็บสะสมกีตาร์ที่เป็น signature เออซึ่งร้านเราเนี่ยก็มีหลายหลายรุ่นนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ประมาณนี้ครับผมยังไงก็ขอฝากด้วยครับกับ Fender Tele Jimmy Page ตัวนี้ก็ใครที่กำลังมองหากีตาร์ signature ที่ บอกเลยว่าไม่ต้องไปไปไปคิดไปคาดหวังอะไรมันมากเพราะว่าคุณคาดหวังกับมันได้ครับมันเสียงมันดีครับ
เออราคาจับต้องได้ด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นก็มาลองหรือมาชมคลิปของเรากันได้นะจ๊ะ
ครับ
ยังไงผมกับพี่นายวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
Oh, child, will you shake that thing?